นี่คือเอก ส่วนนี่คืออาร์ต เอกไม่ชอบอาร์ต ในมุมมองของเขา อาร์ตเป็นพวกไม่อยู่ในกฎกติกา พวกนอกกรอบ ทำตัวไม่เหมือนคนอื่น เช่นกัน อาร์ตเองก็ไม่ชอบเอก เขามองว่าเอกเป็นพวกบ้าระบบ ทำตามกฎ จนไร้ชีวิต พวกที่มีมุมมองคับแคบ มองแต่ในมุมของตัวเอง แน่นอนว่าเจนเจนกับเมเม่ก็ถูกห้ามไม่ให้เล่นด้วยกัน พวกเขาไม่ถูกกัน ซึ่งจริงๆแล้ว ทั้งสองครอบครัวนี้ไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำ แล้วทำไมพวกเขาต้องเกลียดกันด้วยนะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มที่เอกก่อนแล้วกัน เอกก็เป็นเหมือนเด็กทั่วๆไป จนเมื่อเอกเริ่มสร้างความคิด เขาเริ่มเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว และเนื่องด้วยเขาอยู่ในครอบครัวที่มีความคาดหวังสูง เจ้าความคิดนี้ก็เติบโตเรื่อยมา ด้วยระเบียบแบบแผนที่เคร่งครัด และมันก็แยกย่อยเป็นมุมมอง หรือทัศนคติอีกมากมาย นี่คือตัวตน หรือชุดความคิดที่บอกว่าเราเป็นคนแบบไหน ในอีกด้านหนึ่ง อาร์ต ดูเหมือนว่าอาร์ตจะต่างจากเอกมากทีเดียว อาร์ตอยู่ในครอบครัวที่ดูคล้ายๆศิลปิน แน่นอนว่าอาร์ตก็ได้สร้างตัวตนของเขาขึ้นมา เขาเติบโตมาด้วยความคิดที่ค่อนข้างมีอิสระมากกว่าเอก เอกและอาร์ตใช้ชีวิตเรื่อยมา พวกเขาเข้ากันได้กับกลุ่มที่มีตัวตนคล้ายๆกัน แต่สำหรับในตัวตนที่แปลกออกไป ลึกๆแล้ว พวกเขาก็ปฏิเสธมัน เมื่อทั้งสองโคจรมาพบกัน ด้วยตัวตนที่แตกต่างกัน พวกเขาจึงรู้สึกไม่ถูกกันตั้งแต่แรกพบ ตัดสินทุกอย่างที่เห็นในมุมมองของตัวเอง และความไม่ชอบนี้เองก็อาจแปลเปลี่ยนเป็นความรังเกียจ นี่ก็คือตัวตน มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด ในแง่ดีจึงทำให้เรารู้ว่าเราคือใคร มีความคิดยังไง หรือรักที่จะทำอะไร แต่ว่าเรากลับยึดกับมันมากเกินไป นั่นทำให้เรามองเห็นในมุมมองที่แคบลง จนเราอาจขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา เพราะจริงๆแล้ว เจ้าตัวตน หรือว่าอัตตา ก็เป็นเพียงความคิดที่ถูกสร้างขึ้น ที่คอยแบ่งแยกตัวเรากับคนอื่นอยู่เสมอ และดูเหมือนว่าโลกของเรา กำลังหมุนไปแบบนั้น เป็นความขัดแย้งอย่างไม่รู้จบ ดูเหมือนว่าเรากำลังหลับ หลงลืมไปว่าเราเคยมีหัวใจที่ไม่แตกต่างกัน เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่าสิ่งที่เรายึดมั่นมาตลอดนี่เองเป็นสิ่งกีดกั้นไม่ให้เราเข้าใจกัน และเริ่มมองเห็นความจริง ที่เราล้วนไม่ได้แตกต่างอะไรกัน เมื่อนั้นเราก็จะมองเห็นความรักได้ชัดขึ้น